นี่ครับ คนนี้เขามาพิมพ์หน้าโปรไฟล์ stream ผมว่าเฝ้าวิญญาณเป็นหมาเลยเนี่ยเหรอที่เรียกว่าเก่งสภาพหัดเอาคลิปที่เล่นอุบาทอุบาทลงหน่อยนะคะน่าเกลียด เดี๋ยวผมจะลงให้นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะถาม ผมอยากรู้เหมือนกันว่าการที่ผมเฝ้าวิญญาณเนี่ย มันผิดกฎข้อไหนของเกม เดี๋ยวผมจะจัดให้เขาแบบเต็มๆเลย เดี๋ยวผมจะจัดให้แบบว่าเต็มๆเลยนะ เดี๋ยวตัดคลิปที่เจอเขาเนี่ยลงให้เลย คือผมไปย้อนดูมาแล้ว อะไรวะคือผมไปย้อนดูมาแล้วคือ ผมฆ่าไป2 ครั้งเนี่ย2 คน แล้วคือมันเหลือที่สวดที่สุดท้ายเว้ยแล้วมันมาตายกันตรงกลางเว้ย เดี๋ยวผมจะเอาลงให้ครับ เอาลูกปืนยัดปากแม่งใคร มึงโหดจังวะ หวัดดีมาร์ท หวัดดีครับมาร์ทนี่มันคือเกมนี้ ครับ มันคือเกมนี้ครับ เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวผมจะแชร์ลงไปในกลุ่ม Home Sweet Home ด้วย เดี๋ยวผมจะแท็กถามทีมงานเลยว่าผมเฝ้าวิญญาณนี่มันเล่นอุบาทตรงไหนเหรอครับ นี่มันคือเกมนี้เว้ย นี่คือมันมาตายตรงนี้2 คนครับ คือตรงนั้นน่ะ คือตรงเนี้ยมัน99แล้วเว้ยไอ้ตรงศาลา ปุ๊บแล้วมันมีคนตายอยู่ตรงนี้คนนึงไม่ยอมมาเก็บเพราะว่าไอ้ยามเนี่ยมันโดนทีเดียวตายแล้วนะมันแบบเลือดมันเหลือหนึ่งเลยมันแบบมันโดนทีเดียวตายแล้ว แล้วทีเนี้ยไอเนี้ยก็มาตายตรงนี้อีกแล้วคือไอออฟอะมันก็ตายอยู่ตรงนี้ครับที่สวดมันเหลือแค่ตรงโอ่งตรงเดียวละ เอ้าแล้วกูไปไหนอะ ถูกไหม คือไอตรงศาลาเนี่ยแม่งขึ้นที่แรกเลยเนี่ยที่มันยังเหลืองอยู่อะ ขึ้นที่แรกเลย คือมัน99อยู่แล้วกูจะไปทำไมแล้วไอเนี่ยมันไปหายาอยู่เก็ตปะมันไม่มาแน่นอนคนที่จะมาชุบคนเดียวก็คือต้องมีเจนแล้วคือที่ส่วนเนี่ยอันสุดท้ายอ่ะก็คือเหลือตรงนี้แค่ตรงนี้ครับ เนี่ยมันจะเหลือแค่ตรงนี้นี่ตรงนี้อันเดียว อ๋อเกมนี้จำได้คือเกมเนี้ยจริงๆอ่ะพี่ต้องตายไปแล้วเว้ยใช่ป่ะแมวน้ำถ้าใครดูอยู่นะ สวัสดีครับน้องอันสวัสดีครับถ้าใครดูอยู่เกมเนี่ยคือกูต้องตายไปแล้วแต่ไอยามเนี่ยมันยื้อนานมากเลยเว้ยคือแม่งไม่ตายสักทีอ่ะ มันยื้อจนชุบขึ้นมาได้แล้วมันก็ไม่ตายสักทีอ่ะ เกมเนี้ยยังไงคือกูคิดไว้แล้วเนี่ยว่ากูตายแน่นอนแต่คือเสือกเล่นภาคกันเองแล้วมาด่ากูหน้า stream โปรไฟล์ นี่ หัดเอาคลิปที่เล่นอุบาทอุบาทลงหน่อยนะคะเดี๋ยวผมจะจัดให้แบบเต็มที่เลยนะครับ คุณซีเรียล นะครับเดี๋ยวผมจะลงคลิปแล้วผมจะให้คนดูเนี่ยเขาตอบว่าผมเล่นอุบาทตรงไหนนะครับผม นะครับ เพื่อนรอซับติดยันรอตัน เอาของมาให้ Energy Drink กดลิฟต์บนจุกเด็กโอ้โหปิดประตูกำแพงนี่มันไม่ได้เล่นโซนประตูกำแพงเลยนะจะบอกให้ นี่มันใช้แค่ของเองนะกับโดดจุกเด็กเองนะมันยังไม่ได้เล่นกำแพงกับประตูเลยนะเว้ยแต่แก คือเซอร์อะ งอแงว่า killer โหดให้ nerf killer ให้ nerf ผีใช่ไหมพอ nerf ผี ก็ไม่ได้ห้องเล่นพอไม่ได้ห้องเล่นก็ไม่มีคนเล่น ก็ nerf ไปเถอะผีอ่ะ ถ้าแบบถ้าทนหาห้องได้ก็ทนเลยครับ ผมมาเล่นวันละ2 ชั่วโมงพอวันที่ต้องเล่นงานอ่ะ <laughs> เดี๋ยวผมพอแล้ววันละ2 ชั่วโมง วันไหนที่ต้องแบบเล่นงานผมเล่นแค่2 ชั่วโมงพอไม่งั้นไม่ไหวครับผมเล่นแล้วเครียดไอ้เหี้ย มันทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะเมื่อกี้ รอบนี้เหมือนจะตีสี่เขาน่าจะขายคอร์สแข่งกับเกมเดบายนะ How to บริหารเกมอย่างไรให้หาห้องนาน อันนี้นานกว่าด้วยปอน อันนี้นานกว่าด้วยนะเพราะว่าจำนวนคนเล่นมันน้อยกว่า ตอนแรกๆไม่นานขนาดนี้นี่นานจัดเลยก็มันไม่มีคือมันโอ้โห คือมันรอห้องนานแบบไอ้ช่วงนั้นที่มันรอห้อง20 นาทีอะ ที่เล่นกับพี่เอกอะที่พี่เล่นกับพี่เอกอะมันรอห้อง20 นาทีเลยนะเว้ยเกมนึงอะ ช่วงนั้นน่าจะเป็นช่วงที่ทำให้คนเลิกเล่นอะ เฮ้ยกระตุก อ๋อไม่ใช่ไอคน MRY นี่ไม่ใช่คนไทยอะปิงมัน80คือคนจากเดบายมันมาเล่นเยอะอะเก็ตไหมแล้วมันเก่งอะเข้าใจปะ เอ้าโอ้ เฮ้ย มองไม่เห็นอะ <laughs> หายไปไหนวะ ปลานี่ปลาไม่โดนยังไงเวลาสวดอยู่ตรงนี้ปลาไม่ค่อยโดนครับตรงกลางอ่ะ ผีตัวใหม่มายังครับ อยู่ไหนวะยาม ตัวใหม่มายังเหรอยังครับ โอ้โหยัน <laughs> ใช้ยันแล้วก็เก็บยันใหม่ แล้วก็ติดยันอีกทีหนึ่ง <laughs> แล้วก็วนไปจุกเด็ก ไม่ไปว่ะ โอ้โหเฮียวิ่งกลับมาเฉย ภาพคุณป่ะทุกคน ใช้ยาไปแล้วเหรอ สู้ยังไงวะผมมองภาพในการสู้ไม่ออกเลยอ่ะ หิวแล้วอ่ะ <laughs> เมื่อกี้มีคนใช่ปะ ถ้าผมมองไม่ผิด อ๋อเลือดเต็มแล้ว หิวสองที คือเขาทำให้ฮิวเขาไอ้นี่จนฮิว2ทีได้อะ ก็น่าจะรู้แล้วนะว่า มันขนาดไหนอะ เออ ทำไมเขาถึงยังสวดไม่เสร็จอะจริงๆมันต้องสวดเสร็จตั้งนานแล้วนะ ทำไมเขาสวดไม่เสร็จสักทีวะ มันนานมากนะเนี่ย ได้ยา เอ้าหายไปไหนวะ <laughs> กูอาร์คเซียว <laughs> จริงๆเกมนี้ผมต้องตายไปแล้วนะทำไมเขาสวดไม่เสร็จวะ ผมคาใจมากเลย ดบโดนหาห้องอย่างไวดบโดนมันหาห้องไวอยู่แล้วครับตอนกลางวันอะ เออ มันไม่ได้หาของมาทำพิธีสุดท้ายใช่เหรอ พี่ไม่ได้ดูเลยอะ เออ ไม่ได้ตีสี่อะถ้าตีสี่ผมถ้าตีสี่กูตายไปละ อืม ไม่รู้ใครคนหนึ่งอะไม่ได้ตีเขา โอ้ย